สวัสดีครับ วันนี้ พามาเที่ยวแม่น้ำนะครับ น้ำออกเริ่มจะออกใสแล้ว มองเห็นตัวแล้ว ไม่ขุ่นเหมือนช่วงอาทิตย์ก่อนนู้น เพิ่งจะออกวันแรกครับผมหมายแม่น้ำปกติจะออกคลองไงหาแต่คลองเพราะว่าแม่น้ำน้ำขุ่น วันนี้ก็เลย ลองวิ่งมาดูทางแม่น้ำโอ้โห น้ำกำลังดีเลย ก็เลยมาแล้ว แล้วก็วิ่งมาแล้ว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  ผมก็เลยว่ามาแล้ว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  เฮ้ยปืนก็ไม่ได้ขึ้น มาแล้วมาแล้วหมายนี้ผมไม่ได้มานานแล้วครับ หลายเดือนแล้ว น้ำมันขุ่นมาแล้วเห็นไหม โอ้โห สวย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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลงไปเอาปืนก่อน <laughs> ขึ้นมาดู พอดีว่าขึ้นมาดู น้ำว่าเป็นไง วิวเป็นไงโอ้ยวิวสวย ก็เลยเอาละ ปืนก็ไม่ได้เอาขึ้นมายังไงเดี๋ยวลงไปเอาปืนก่อน เดี๋ยวมันรอดูกันครับว่าจะเจอตัวไหม แต่ก็ ที่แน่เจอละ แต่ทำอะไรไม่ได้ รอมันก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวลงไปเอาปืนก่อน ย้ายหมายแล้วครับ ตรงเมื่อกี้ ไม่เจอตัว ย้ายใหม่เข้าที่หนึ่ง เอาละมาละ ทีนี้ ขึ้นมาก็ได้โป๊ะเชะ โอเค เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเจอตัวไหม ย้ายแล้วก็ย้าย ไม่ได้ย้ายไปไหนครับย้ายเลาะๆอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย อะไร อะไร โอ้โหเต็มเหนียวเลยครับ ดังปุ๊ก หายเต็มเหนียวเลย ถึงปุ๊กเลย งานเข้าแล้วครับ เงียบครับ เงียบครับอาจารย์โดนเข้าไปแล้ว เต็มเหนียวเลยโอ้โหเสียงนี้เต็มเหนียวเลย โอ้โหปลาไม่โดนล่อไม้เข้าไปเต็มเหนียวเลยครับเนี่ย โอ้โหทะลุ นู่นนะ เรียบร้อยเสียลูกดอกหนึ่งลูกเมี่ยงพับ ไม่เห็นนะครับไม่เอาลงไม่ลงไปเอาหรอก <laughs> โอ้ย เอาไงเต็มเลย เดี๋ยวเอามีดมาตัดก่อน ไม่ลงครับ เรียบร้อยครับ ตัด เสียเงี้ยงพับไปหนึ่งละ เกี้ยงชะโดนะ ตัดสินใจยิงแต่ที่แรกก็ดีแล้วไปยิงตอนมัน ขยับตัวแล้ว โอ้โหดังป๊อกเลย นะครับ ยังคาอยู่เลยไม้ เนี่ยเกียดลงไม่ลงเลย ช่างมัน เดี๋ยวให้อาจารย์ทำให้ใหม่ ปักคาอยู่เลย ทะลุเลย ไม่ได้ปักอย่างเดียวทะลุไปเลย มันเหนียวด้วยไม้ พอเลย ย้ายอีกแล้วครับ อีกที่หนึ่งอะ หมดละที่สุดท้ายละ ย้ายมาสองที่แล้วนี่ที่สาม ไม่เจอคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เสียลูกดอกลูกแล้วนี่ ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้วครับ อ๋อพอร์ตไม่ได้เจอแน่เลย อ้าว บอกก็หลุด ยัง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโดด เอ้ย อย่าเพิ่งโดดเดี๋ยว พันกันไปหมดแล้วสายน่ะ มันพันกันไปหมดแล้วโอ้ยเดี๋ยวหลุด เฮ้ย เดี๋ยวครับมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ย ผมเห็นแล้วอ๊บ มา โอ้โห ไซส์โอ้โห โอ้ย มาแล้วครับโอ้โห ร้อยปากเลยครับ โอ้ สวยงามสวยงาม โอเค โอ้ ขอถอดหมดโอ้โหครับผม เดี๋ยวก่อน สวยงาม ดูโหนก ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ โอเคครับผมสวยงามเดี๋ยวขอเก็บก่อนเดี๋ยวขาด มันไม่ยอมโผล่ครับ แอบอยู่เห็นปากขาวๆ เลยเอาเลย โอเคครับผม <sighs> ไปหลังจากเสียลูกดอก โอเคคุ้มเสียลูกดอกไปลูกนึง ได้ปลาตัวหนึ่งโอ้โหแล้วแตกไปแล้วด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูตรงโน้นครับ เอาแล้ว ตัวที่เราต้องการ ได้แล้วได้แล้ว ตัวไม่ แบบไม่เป็น big size ขนาดเท่าไหร่ แต่2 โล up แน่นอน โอ้ตายแล้วหมดแล้วเชือก โอเคผมขอเดี๋ยว ขอ เคลียร์ ลูกดอกเคลียร์สายก่อนครับ หมดแล้วเนี่ย พันกันหมดแล้วเนี่ย โอเคครับผม แป๊บหนึ่ง ก็ เดี๋ยวลดปืนก่อน ก็คงจะต้อง ปิด ครับผมคงจะต้องขอปิดคลิปกันด้วยปลาแรดหนึ่งตัวเนี่ยครับ2 โล ต้องมี2 โลครึ่งแน่นอนครับผมไม่ถึง3 โล แต่ต้องมี2 ครึ่งแน่นอน โหนกเบลเลอร์เลย โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้ มีโอกาสเอา คลิปหน้าครับผมนะไม่มีโอกาสต้องมีคลิปหน้า คลิปต่อไปต้องมีแน่นอน นะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานดมคนล่าปลาด้วยครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ